เริ่มต้น เฮ้ย เดี๋ยวเรา record ตรงนี้กันแล้วเราเอาไปโชว์ใน เดี๋ยวเอา YouTube ดีไหม ตั้งใจเรียนแล้วเราก็เอาตัวนี้มา record เออ ดีไหม แล้วมีบุญก็ไปโชว์เพื่อนๆดีไหม อยากโชว์เพื่อนๆไหม อยากโชว์
เพื่อนๆไหม
เพื่อนเขารู้กันหมดแล้วครับ
ว่ามีบุญมาเรียนใช่ไหม
ไม่ใช่
ว่ามีบุญเก่ง
ว่าเขารู้บทเรียนที่ผมเรียนแล้ว
ไม่จริง รู้ได้ยังไงตัวนี้เริ่มยากนะอ่ะสอง
เขาป.4แล้วครับแต่ไม่รู้ได้ไง
อันนี้คือเพื่อนบ้านSo this is your neighbor. It's okay.
เขา ตอนนี้เขา จะขึ้นป.4แล้วตอนเปิดเทอมเขาก็ป.4
อ่ะ อดีตทำไงมีบุญ
อดีต
he อะไร
W E He ate
ดีมากใช้ verb ช่องสอง he ate เหมือนเดิม เขียนเหมือนเดิมเลย he ate
an
ลูก and
apple.
apple. And then you have future. Future.
He will eat an apple.
โรดใช่ เนี่ยแหละ He will eat an apple เห็นไหมพอเราเรียนมาหลาย ๆ อาทิตย์เราจำได้แล้ว อ่ะ next one อันนี้เอาเวลาอะไรดี
He has eaten an apple.
ขอเวลาเป็น now ได้ป่ะ now คือสิ่งที่เรากำลัง
ทำ
เออกำลังทำอ่ะขอกำลังทำก่อนกำลังทำ
เดี๋ยวนะครับอันนี้ he will eating หรือเปล่าครับ
will นะฮะสำหรับอนาคตนะ will เราจะไปกับ verb ช่องที่
บิวจะไปกับ verb ช่องที่3
หนึ่ง
ฮะ
ไหม will eat เห็นไหม will verb หนึ่ง will eat, will go, will play เนี่ยพวกนี้คือสิ่งที่เราจะทำได้ปะจำนะครับว่า will เนี่ย will verb หนึ่ง will verb หนึ่งไม่ผันไม่เติม ses will eat. He will eat an apple. This is what he will do in the future.
He has eaten an apple.
อันนี้คืออะไร Number four is กำลังทำกำลังทำ now เฮ้ย now ใช้ verb อะไรเออ
Eating. Eating.
มันต้องมี is am are แล้วบวก verb เติม ing อ่ะ ว่ามาเลยลูก he อะไรดีคะ
Eating.
ก่อนจะเป็น
He has
ตึ๊ด
eating
ตึ๊ดตรงนี้ตำแหน่งเติมอะไร
and
มีบุญมองจอนิดนึง
has has
ตำแหน่งนี้ไม่ใช่ has ตำแหน่งนี้ต้องเป็น
have
ไม่ใช่ เป็น verb to
B.
ใช่ เราต้องตอบตัวเองก่อนตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของ verb to be He ไปกับตัวไหน
He ไป Has
Verb to be ครับ verb to be
has have ไม่ใช่
เอ
He is
อเพราะว่าใช่ he is เราจำ is am are ได้เนาะ is am are นี่คือ verb to be. He is eating อะไรต่ออ่ะ He is eating and
Is
ได้อยู่นะ He is eating ตัวเนี้ย
an apple.
Is am are บวก verb เติม ing and then อดีตจนถึงปัจจุบัน คืออันนี้มันอาจจะทำแล้วจบแล้วก็ได้ แต่ว่ามันอาจจะเพิ่งทำเสร็จไง มันมีลิงก์มาถึงปัจจุบัน ได้เป็นอะไร he อะไร
Division. He has eating an apple.
He has have verb ช่องเท่าไหร่นะ ลืมยัง has have verb ช่องเท่าไหร่ has have verb ช่อง
He has have verb ช่อง
verb ช่องสี่ไม่มี ช่องห้าไม่มี
สาม
เออ ต้องเป็นช่องสามอ่ะ verb ช่องสาม
โอ้ยได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว
เออ อ่ะ verb ช่องสามของ eat คืออะไรฮะ
ยังไม่กลัวอะไร
Eat แล้วอะไร อ่ะ ลองท่องให้พี่ฟังซิ eat แล้วอะไร
Has
eat
eating
ate แล้วก็อะไร eat อะไร
Eaten.
เออ He has eaten an apple โอเคปะ
โอ เคครับ
เนี่ยเราก็จะได้แล้ว มีปัจจุบันนะครับ นี่คือปัจจุบัน นี่คืออดีต นี่คืออนาคตใช่ไหมอันที่สามคืออนาคต number four กำลังทำ
ผมทำซ้ำไปหนึ่งข้อ
โอเคป่ะแล้วอันนี้ก็คืออดีตจนถึง อ้าว พี่เขียนทำไมพี่เขียนเบอร์3แล้วพี่ต้องเป็นเบอร์5แล้วสิเราต้องเป็นเบอร์5หรอ
Verb ห้า
ใช่ อ่ะ นี่คือ5 tense ของเรา เราเรียบร้อยไหมลูก
ผมเขียนซ้ำกันหนึ่งข้อเดี๋ยวเปลี่ยนแป๊บ
แล้ววันนี้นะคะ บทเรียนที่เราจะขึ้นกันก็คือว่าเราจะมาดูกริยาอย่าง eat ปกติเนี่ย อดีต verb จะเติมอะไรนะ อดีตเนี่ย เบอร์2เนี่ย อดีต verb เติมอะไรลูก
ING ED.
เออ อดีต verb เติม ed อย่าเพิ่งสับสนกับชีวิตนะ อดีตเนี่ย verb จะเติม ed แต่วันนี้เราจะดูถึงกริยาที่มันเปลี่ยนรูปไปเลย นึกออกปะ?